ชาวกัมพูชาน้อยใจไทยเร่งจับแรงงานต่างด้าวทำอาชีพผิดกฎหมายในไทยทำไมใครๆก็อยากเข้าไปที่ไทยแต่กัมพูชาแม้แต่นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มีไม่ต้องพูดถึงการลงทุน ครับสื่อของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus นะครับเขาได้รายงานข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยของเราเอาไว้โดยบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนประเทศไทยได้ทำการจับแรงงานต่างด้าวโดยมีตำรวจประมาณ สามสิบ นายร่วมกันรวบจับแรงงานต่างด้าวที่ทำงานผิดกฎหมายโดยการขายของที่หน้าร้านบริเวณห้าง เอ็ม บี เค ถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครและผู้ที่โดนจับได้ส่วนใหญ่ก็เป็นต่างด้าวที่พูดภาษาไทยได้ทางฝั่งสื่อของไทยนะครับก็ได้รายงานเอาไว้เช่นกันนะครับโดยบอกว่าตม.บุกจับต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยต่างด้าวใช้วิทยุแจ้งพรรคพวกพากันหนีกระเจิงโดยตำรวจได้เข้าตรวจสอบนะครับหลังจากมีเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีคนต่างด้าวลักลอบประกอบอาชีพขายของหน้าร้านโดยส่วนใหญ่ทำกันมานานอยู่แล้วและสามารถพูดคุยตอบโต้ภาษาไทยได้ซึ่งเป็นอาชีพต้องห้ามแย่งอาชีพของคนไทยอยู่ภายในศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Hall โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการกระจายจุดตามจุดต่างๆสามารถจับกุมต่างด้าวที่ลักลอบประกอบอาชีพค้าขายสินค้าหน้าร้านโดยขณะที่จับกุมบางส่วนได้ใช้วิทยุสื่อสารแจ้งเพื่อนๆเพื่อให้หลบหนีเบื้องต้นควบคุมต่างด้าวได้ ยี่สิบ คนส่วนใหญ่เป็นสัญชาติเมียนมาในข้อหาซึ่งการขายของหน้าร้านอันเป็นงานต้องห้ามคนต่างด้าวไม่สามารถทำได้และได้นำตัวส่งสน.ปทุมวันนะครับและเจ้าหน้าที่ก็จะได้ขยายผลจับกุมต่อไปอีกทั้งเจ้าหน้าที่ยังได้ฝากเอาไว้ด้วยว่าหากผู้ใดพบเห็นแรงงานต่างด้าวขายสินค้าหน้าร้านหรือกระทำผิดกฎหมายให้โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ครับและอีกข่าวหนึ่งนะครับทาง เค บี เอ็น News Plus ก็ได้รายงานเอาไว้ว่าประเทศไทยได้มีการรายงานข่าวบอกว่ากัมพูชานั้นสูญเสียนักท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดแล้วก็ยังมีข่าวที่จีนเผยแพร่ข่าวที่ไม่ดีกับกัมพูชาทำให้ชาวจีนปฏิเสธที่จะมาเยือนกัมพูชานะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับคุณผู้ชมครับว่าชาวกัมพูชาเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของข่าวทั้งสองข่าวนี้บ้างนะครับข่าวแรกเนี่ยเขาบอกว่าไทยจับแรงงานต่างด้าวขายของหน้าร้านนะครับส่วนข่าวที่สองเนี่ยเขาบอกว่าไทยนะบอกว่านักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวกัมพูชานะครับโดยความคิดเห็นแรกนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแล้วทีเวียดนามเข้ามาทำงานในประเทศเราล่ะผู้นำเขมรคิดยังไงตำรวจเขมรของเราคิดยังไง คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าตลกมากเลยเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศอื่นนะเขาทำกันแบบนี้แต่ถ้าอยู่ที่กัมพูชาน่ะเหรอต่างด้าวน่ะอยากจะขายของที่ไหนก็ได้อยากจะเปิดร้านที่ไหนก็ได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเรามีกฎหมายในกัมพูชาหรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแต่ชาวกัมพูชาของเราปล่อยให้ต่างชาติมาทำธุรกิจเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในปอยเปตเปิดให้ทำธุรกิจอย่างง่ายดายแล้วก็ไล่พ่อค้าชาวเขมรของเราให้ตกยากยากจนขายของข้างถนนบางคนก็ต้องหยุดขายไปเลยคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเห็นไทยออกข่าวจับต่างด้าวบ่อยๆแล้วทำไมในประเทศของเราถึงบอกว่าพวกเขาต้องการแรงงานของพวกเราล่ะชาวกัมพูชาคนต่อไปนะครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขมรเราน่ะยินดีช่วยทุกคนไปหมดเมื่อไม่นานมานี้ได้ยินข่าวว่าเวียดนามชอบมาทำธุรกิจในประเทศเราเป็นพิเศษคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้ก็บอกว่าได้โปรดทีเถอะขอให้ประเทศเราทำเหมือนประเทศอื่นเขาบ้างเถอะครับส่วนใหญ่เวลากัมพูชาเห็นไทยมีข่าวจับแรงงานต่างด้าวแบบนี้นะครับชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เขาก็จะมีความรู้สึกประมาณว่าอยากให้กัมพูชาทำแบบนี้บ้างนะครับเพราะในกัมพูชานั้นมีชาวเวียดนามเข้ามาอยู่เต็มประเทศเขาไปหมดนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของชาวกัมพูชาที่มีความรู้สึกต่อสื่อไทยที่นำเสนอข่าวว่านักท่องเที่ยวจีนไม่อยากมาเที่ยวกัมพูชานะครับโดยชาวกัมพูชาคนแรกครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องจริงพวกเราจะไปโกรธเขาทำไมหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอ้าวและประเทศไทยไม่มีโควิดเหรอเห็นมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็เพราะว่าประเทศของเรามันเต็มไปด้วยเรื่องหลอกลวงผมรู้จักคนจีนเขาบอกว่าเขาไม่กล้ามาเที่ยวกัมพูชาเพราะเขากลัวโดนขโมยเงินหลังจากนั้นชาวกัมพูชาที่มาตอบคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามีแต่คนจีนแหละที่ทำเขมรเราไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้นะหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าใช่ถึงเราไม่เคยทำพวกเขาก็มาทำในประเทศของเราทำให้ประเทศของเราเสื่อมเสียชื่อเสียงหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาให้ข้อมูลกับชาวกัมพูชาโดยบอกว่าก็บอกแล้วว่าสื่อเขมรไม่เคยพูดความจริงเขมรน่ะโดนต้มอ่านซะโดยเขาได้โพสต์ข่าวนะครับโดยทางเอกอัครราชทูตเขมรประจำประเทศญี่ปุ่นนะครับเรียกร้องให้ประชาชนชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นหยุดก่อปัญหาและเคารพต่อกฎหมายญี่ปุ่นนะครับนั่นเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของชาวกัมพูชาไปขโมยของในประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะขโมยสายไฟนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคนนะครับเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่าคนไทยน่ะไม่ต้องสวมหน้ากากด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากรวมถึงชาวเขมรของเราด้วยหลังจากนั้นนะครับเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับโดยบอกว่าชาวไทยน่ะชอบบอกว่าชาวกัมพูชาไปไทยเพื่อไปขอทานคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าก็เขาพูดถูกแล้วล่าสุดได้มีการสำรวจนักท่องเที่ยวจีนในประเทศจีนชาวจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กล้าที่จะมาที่กัมพูชาเพราะการสร้างหนังเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในกัมพูชา หลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าการที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้ชาวต่างชาตินั้นให้เขามาเที่ยวประเทศเราได้ก็เพราะคนในประเทศช่วยกันทำให้ประเทศของเราปลอดภัยสู้สู้สู้และพัฒนาประเทศของคุณให้ดียิ่งขึ้นพวกคุณต้องช่วยกันสร้างสรรค์สังคมของพวกคุณให้ดียิ่งขึ้นดีกว่าทำการสกัดกั้นหรือกีดกันเพราะมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรทั้งสองประเทศประเทศกัมพูชาและประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเหมือนกับสโลแกนที่ว่าขอบคุณสันติภาพ <laughs> ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะ <laughs> อยู่ดีๆเขาก็มาพิมพ์แบบนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจีนเต็มแผ่นดินเราไปหมดหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับชาวกัมพูชาคนนี้นะครับโดยบอกว่าและกลุ่มทุนจีนก็ไม่ได้มาดีๆเขามาเพื่อกอบโกยเอาทรัพยากรของคุณในประเทศกัมพูชาและในประเทศไทยของเราก็มีอยู่เยอะเหมือนกันคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาพูดถูกแล้วละทั้งหมดนี้น่ะมันคือความจริงคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพี่น่ะไม่ได้มาเล่นๆนะพี่มาแค่ครั้งเดียวเขาหมายถึงนักท่องเที่ยวจีนนะครับหรือว่าชาวจีนนะฮะมานี่ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะมาโกยเอาทุกอย่างแล้วก็กลับประเทศแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับครับโดยบอกว่านักท่องเที่ยวน่ะอาจจะไม่มาแต่คนที่มาน่ะคือนักชักดาบผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์นะครับก็มาตอบกลับโดยบอกว่าตอนนี้พบยาเสพติดเต็มไปหมดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไม่ใช่แค่มาเที่ยวนะพวกคนจีนน่ะยังพกยามาด้วยเนื่องจากข่าวที่แอดเคยนำเสนอไปนะครับว่ามีชาวจีนเนี่ยขนยาเข้ามาในกัมพูชาโดนจับนะครับสุดท้ายก็โดนชิงตัวออกไปจากร้านทำฟันง่ายๆนะฮะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้แต่มองตาปริบๆนะครับใครที่ยังไม่เคยชมกลับไปชมคลิปนี้ได้นะครับมีภาพวงจรปิดชัดเจนชัดแจ๋วเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาพูดถูกอย่าไปโกรธเขาเลยคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนไทยน่ะเขาพูดถูกแล้วละแต่ได้โปรดอย่าพูดให้ใครเกลียดเขมรของเราเลยอย่าทำให้เขมรของเราต่ำลงขอร้องละแต่จริงๆแล้วน่ะการที่ไม่มีใครกล้ามาเที่ยวเขมรของเราน่ะเป็นเพราะเขมรของเราเองคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าชาวจีนไม่กล้ามาเที่ยวประเทศไทยกัมพูชาพม่าลาวเพราะกลัวโดนจับไปขายหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับพม่านะไม่เกี่ยวกับเขมรเลยเขาพูดถึงเสียมพม่าลาวกันเยอะกว่าคนไทยบอกว่ากัมพูชาของเราไม่กล้ามองเรื่องในประเทศของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า Don't tie to me เขาชอบพูดแบบนี้นะฮะเวลาเถียงอะไรไม่ได้นะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าชาวจีนน่ะไม่กล้ามาเที่ยวกัมพูชาเพราะพวกเขากลัวคำว่าขอบคุณสันติภา เหมือนชาวกัมพูชาเขาจะรับมุกกันนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันก็อยากจะโกรธพวกเขานะแต่พวกเขาน่ะพูดความจริงคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าได้โปรดเถอะช่วยผมแชร์หน่อยเถอะครับทำไมไทยถึงต้องสร้างอังกอร์วัดคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกคุณลองไปดูหน่อยเถอะที่กำปงโสมน่ะตอนเนี้ยไม่ต่างอะไรกับเมืองจีนแต่ไม่มีใครมาเที่ยวสักคนมันเหมือนไม่ใช่เมืองเขมรแล้วตอนเนี้ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่าไปฟังพวกมันพวกมันน่ะออกแต่ข่าวหลอกลวงพวกมึงน่ะมันบ้าไปแล้วพวกสมองขี้หมาคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนพวกนี้มันไม่ได้แค่มาเที่ยวหรอกมันขนยามาด้วยคนจีนน่ะฆ่ากันทุกวันจีนฆ่าจีนแต่ฆ่าในกัมพูชาครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำมาฝากกันนะครับกับข่าวเรื่องราวของชาวกัมพูชานะครับที่มีมาพาดพิงถึงประเทศไทยของเราทั้งเรื่องที่ตำรวจไทยจับแรงงานต่างด้าวทำอาชีพขายของที่ห้าง เอ็ม บี เค และอีกข่าวหนึ่งนะครับที่สื่อไทยได้ตีข่าวว่านักท่องเที่ยวจีนไม่กล้ามาเที่ยวกัมพูชานะครับก็เป็นเรื่องราวที่นำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้แหละครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรหรือมีความรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ